สวัสดีครับพวกเรากลับมาพบกับครูอีกครั้งนะครับในการงานอาชีพในระดับชั้นม.สองนะครับ กับครู Supachok Iamngam คนเดิมนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนี้นะครับจะพูดเกี่ยวกับทักษะที่จำเป็นในการทำงานเพื่อการดำรงชีวิตนะครับ ตัวชี้วัดชั้นปีนะครับง หนึ่งจุดหนึ่ง ม สองทับหนึ่ง สองทับสอง และ สองทับสาม นะครับ ในตอนนี้นะครับตอนที่สามนะครับ เกี่ยวกับการ เกี่ยวกับแนวทางในการใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดนะครับมาตรฐานตัวชี้วัดชั้นปีนะครับง หนึ่งจุดหนึ่ง ม สองทับสาม นะครับมีจิตสำนึกในการทำงานและการใช้ทรัพยากรในการปฏิบัติงานอย่าง ประหยัดและคุ้มค่านะครับ ไปดูกันนะครับพวกเราเคยทิ้งอะไรไว้ในห้องเรียนบ้างครับ คุณครูคิดว่าพวกเราคงจะทิ้ง ต่างๆ สิ่งต่างๆนะครับหลายอย่างนะครับ ไว้ที่ห้องเรียนของ นักเรียนเองหรือห้องเรียนที่นักเรียนไปเรียนนะครับเช่นกระดาษดินสอที่หักแล้ว นะครับอาจจะแอบเอา น้ำอัดลมเข้าไปกินนะครับแล้วก็ทิ้งไว้นะครับ เปลือกขนมซองขนม หรือแม้กระทั่งกิจกรรมต่างๆที่ ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถสั่งเข้ามาในโรงเรียนได้เช่น แก้วน้ำจากเซเว่น นะครับ ขวด พลาสติกที่เราซื้อจากโรงอาหาร หรือแม้กระทั่งกระดาษนะครับหรือถุงพลาสติกต่างๆที่อยู่ในโรงเรียนของเรานะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันเป็นสิ่งที่ เราทิ้งไว้นะครับแล้วเราก็ บางทีเราซื้อขวดน้ำใช้ครั้งเดียวแล้วเราก็ ทิ้งไปเลยนะครับจริงๆแล้วขวดน้ำเนี่ยก็สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ ดังนั้นนะครับ แนวทางในการใช้ทรัพยากรในการทำงานอย่างประหยัดนะครับ คืออะไรนะครับ คือการใช้ทรัพยากรในการดำรงชีวิตประจำวันเช่นวัสดุต่างๆวัตถุดิบบรรจุภัณฑ์นะครับที่ครูได้พูดไปแล้วนะครับ รวมถึงการใช้ไฟฟ้าและน้ำประปาเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับและคุ้มค่ามากที่สุดกับเงินที่เราได้จ่ายไปนะครับและเกิดผลกระทบที่น้อยที่สุด ต่อสิ่งแวดล้อมต่อโลกของเราต่อโรงเรียนเราและต่อโลกของเรา นะครับ ไปดูกันเลยนะครับ แนวทางในการทรัพยาใช้ทรัพยากรในการทำงานอย่างประหยัดนะครับมีแนวทางอย่างไรบ้างนะครับแนวทางแรกนะครับ reduce นะครับคือการลดปริมาณการใช้ โดยการลดทรัพยากรที่ไม่จำเป็นลงนะครับและใช้อย่างประหยัดเช่น นะครับ เมื่อเราไม่ได้ใช้ไฟ ตรงจุดไหนแล้วนะครับเราก็ปิดไฟนะครับ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราไม่ใช้แล้วนะครับเราก็ให้ปิดสวิตช์ถอดปลั๊ก หรือปิดเครื่องนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ ปิดสวิตช์ไฟเมื่อเราไม่ใช้ ปิดแอร์นะครับ หรือตั้งเวลาปิดแอร์ก็ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งตั้งอุณหภูมิให้เหมาะสมนะครับ กับการใช้นะครับ ไม่ตั้งต่ำจนเกินไปเพื่อให้เรารู้สึกเหมือนอยู่ในทวีป ประเทศที่อยู่ทางทวีปทางขั้วโลกเหนืออย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ตั้งไว้สักประมาณ ยี่สิบห้า องศานะครับ แนวทางที่สองนะครับ reuse คือการใช้ซ้ำนะครับ โดยการใช้สิ่งของที่ใช้แล้วนะครับ เช่น ขวดน้ำ ผ้าเช็ดโต๊ะนะครับ ผ้าเช็ดโต๊ะเนี่ยจะสามารถซักและนำมาใช้ได้อีกนะครับ ตัวอย่างก็เช่นขวดน้ำนะครับ ที่นักเรียนซื้อมาตอนที่เรากินที่โรงอาหารแล้วเราก็ถือมานะครับ จุดที่ให้น้ำต่างๆในโรงเรียนเนี่ยถ้ามีนะครับ โรงเรียนจัดมีให้นะครับ เราก็สามารถเอาขวดน้ำเดิมนะเอาไปกรอกแล้วก็นำมาดื่มกินได้อีก เพราะฉะนั้นเราได้ประโยชน์สองอย่างก็คือประหยัดทั้งเงินและสามารถกรอกน้ำได้หลายๆครั้งด้วยนะครับ ก่อนที่จะทิ้งไปก่อนกลับบ้านนะครับ อย่างนี้เป็นต้น ส่วนถุงพลาสติกเนี่ยเราสามารถนำมาใช้ซ้ำได้อีกนะครับเนาะและกล่องต่างๆ เช่นเราสั่งอาหารนะครับ มาจากเซเว่นอย่างเงี้ยครับ กล่องมันก็ยังสวยดีอยู่ ยังใช้งานได้อยู่ เราก็ล้างให้สะอาด แล้วก็นำไปใช้นะครับ เก็บวัสดุต่างๆที่คุณครูสั่ง เช่น วัสดุที่ใช้ในการประดิษฐ์นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แนวทางที่สามนะครับ Recycle นะครับ คือการนำกลับมาใช้ใหม่ โดยการแยกประเภทวัสดุต่างๆนะครับ เช่น ขวดแก้ว กระดาษ โลหะ พลาสติก เพื่อนำไปผ่านกระบวนการแปรรูป หรือว่านำไปหลอมและนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ สิ่งที่เราต้องคัดแยกนะครับ เช่น ขวดแก้วนะครับ ขวดพลาสติก กระดาษนะครับ แนวทางที่สี่นะครับ Repair นะครับ คือการซ่อมแซมนะครับ ซ่อมแซมสิ่งของต่างๆนะครับ ให้สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้เช่นเดิมนะครับ ซึ่งสิ่งของพวกนั้นก็จะไม่กลายเป็นขยะนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ โต๊ะถ้าเรามีความรู้ความสามารถในการซ่อม เราก็ซ่อมเองก่อนนะครับ ก่อนที่จะ ถ้ามันซ่อมไม่ได้แล้วจึงค่อยทิ้งไป เก้าอี้ก็เช่นกันนะครับ ตู้นะครับ บานพับเสีย เราอาจจะไม่ทิ้งทั้งตู้ เราอาจจะเปลี่ยนแค่บานพับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะยืดอายุการใช้งานได้ยาวนานขึ้นครับ ทางที่ห้านะครับ refuse นะครับ คือการปฏิเสธ เช่น การปฏิเสธการใช้กล่องโฟมหรือถุงพลาสติกนะครับ ซึ่ง ซึ่งปัจจุบันนะครับ ในเซเว่นนะครับ หรือร้านค้าสะดวกต่างๆนะครับ ก็ลดการใช้ถุงพลาสติกลงเพื่อจะช่วยโลกนะครับ ไม่มีปริมาณขยะที่เป็นพลาสติกมากขึ้นนะครับ ขวดพลาสติก อย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับ ก็คือนำมาใช้ซ้ำได้อีกนะครับ ก็จะเป็นการปฏิเสธการซื้อของหรือขวดพลาสติกนะครับ หรือขวดใส่น้ำใหม่ๆ มาได้ในอนาคตนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือกระดาษนะครับ เราพยายามใช้กระดาษให้ครบทั้งสองหน้าเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ได้มากที่สุดนะครับ หรือแม้กระทั่งใช้ได้สองหน้าแล้วนะครับ ก็ยังเอาไปประดิษฐ์เป็นสิ่งประดิษฐ์ต่างๆได้ เช่น เปเปอร์มาเช่นะครับ เอากระดาษที่ใช้แล้วไม่มีประโยชน์นำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ สุดท้ายนะครับ หก นะครับ rethink นะครับ คือการเปลี่ยนความคิด โดยการเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับการใช้ทรัพยากรให้ถูกต้องและเหมาะสม เช่น การซื้อสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สังเกตง่ายๆนะครับ ผลิตภัณฑ์พวกนี้จะไม่ค่อยมีสีสันสวยงามเท่าไหร่ แต่คงคุณค่าในการใช้งานไว้เช่นเดิมนะครับ หรือมีสัญลักษณ์นะครับ ติดที่ตัวผลิตภัณฑ์ เช่น สัญลักษณ์สีเขียว หรือว่าสัญลักษณ์ รีไซเคิล นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตัวอย่างนะครับ แก้วกระดาษนะครับ เนาะ เราไม่ซื้อแก้วพลาสติก เราพยายามใช้แก้วกระดาษ ถุงกระดาษ ก็สามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็วัสดุต่างๆที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ เราควรจะเลือกใช้สิ่งต่างๆพวกนี้มาก่อนเสมอนะครับ โดยสรุปนะครับ แนวทางในการใช้ทรัพยากรในการทำงานอย่างประหยัดนะครับ ก็ให้คำนึงถึง หก แนวทางนี้นะครับ แนวทางแรกก็คือ reduce นะครับ คือการลดปริมาณการใช้ แนวทางที่สองนะครับ refuse คือการใช้ซ้ำนะครับ แนวทางที่สามคือ recycle นะครับ แยกขยะนะครับ หรือแยกสิ่งต่างๆ เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ แนวทางที่สี่ repair นะครับ การซ่อมแซมนะครับ เพื่อจะให้อายุของผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เราใช้อยู่ตามบ้านหรือตามสิ่งต่างๆนะครับ ให้มีอายุยืนยาวมากขึ้นนะครับ แนวทางที่ห้านะครับ refuse คือปฏิเสธ เช่น ปฏิเสธไม่ใช้ถุงในร้านสะดวกซื้อต่างๆนะครับ อันสุดท้ายเลยนะครับ แนวทางสุดท้าย rethink คิดใหม่นะครับ คือการเปลี่ยนความคิด เช่น การใช้เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ เราควรที่จะร่วมมือกันนะครับ เพื่อสร้าง สร้างสรรค์สังคมให้มี การใช้งานอย่าง ประหยัดและก็ มีประโยชน์สูงสุด เพื่อส่งผลต่อโลกของเรานะครับ เพื่อจะมีความเขียวชอุ่ม และ เราเองก็มีคุณลักษณะที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่จะซื้อสิ่งของต่างๆนะครับ หรือว่าใช้ ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ วันนี้คุณครูก็นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันในตอนถัดไปนะครับ ว่าเราจะแยกขยะกันยังไงในตอนที่สี่นะครับ วันนี้สวัสดีครับ